สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วกับรายการ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปทำตามความฝันของเมื่อคืนกันเมื่อคืนเราดูซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งซึ่งทำให้เราอยากกินอาหารญี่ปุ่นมาก งงใช่ไหมนนทบุรีของกูเนี่ยไม่มีร้านอาหารเกาหลีที่กูต้องการเลย วันนี้เราก็เลยจะชดเชยโดยการที่ไปกินอาหารญี่ปุ่นเมืองนนทบุรีน่ะมันไม่ค่อยมีร้านแบบเก๋ๆอะเต็มที่ก็ซูชิสิบห้าบาทนึกออกปะเดี๋ยววันนี้เขาบอกว่าร้านนี้เขาเปิดใหม่เดี๋ยวจะลองไปแดกดูว่าสมราคาไหมหรือว่าควรอยู่ในสิบห้าบาทเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวรู้เรื่อง อีดอกคือโลกแตกมากมึงดูแดกกี่คนถ้าจะบอกว่าไม่รีวิวก็ไม่ใช่แล้วนึกออกปะข้าพเจ้านางสาวเอมิกาเหมือนเดิมที่ต้องพูดทุกคลิปว่ากูไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนี้พ่อกูไม่ได้เป็นเจ้าของร้านอันนี้ก็คือมาแดกเหมือนกันเดี๋ยวจะลองดูว่าซูชิที่เขาทำหน้าตาดัดจริตขนาดเนี้ยมันเหมือนซูชิคำละสิบบาทไหมเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยอันนี้ก็คือแม่มันก็ต้องกินหน่อยป้ามันเป็น feel แบบซาซิมิแบบ lobster ไม่ เข้าใจว่าเคยกินแต่กุ้งเต้นนึกออกปะอันนี้เต้นเหมือนกันแต่เป็นกุ้งแบบ lobster ที่เต้นแล้วอันนี้เป็น feel แบบบัลเล่เลยราคาอันนี้คือถามว่าจับต้องได้ไหม อี เอ็ม มึงเขาจ้างมึงมารีวิวจะต้องแพงแน่ๆเซตนี้คือเก้าร้อยกว่าบาทนะตัวใหญ่แบบโลกแตกเลยอีดอกเหมือนพ่อกุ้งเลยอันเนี้ย อือหือ ไอสัตว์เอ้ยดีมากอันนี้ก็ต้องเฉลยก่อนว่าเราอะเคยกินเมนูนี้แล้วเพราะว่าเราสั่ง ไลน์แมน จริงๆแล้วมันมีแบบหลายสาขาแล้วตอนนี้แต่ว่าเราลองมาสาขานี้กูว่าจะรอดไหมนะคะ มึงกูจะบอกว่าอันเนี้ยซดน้ำทิ้ง อร่อยยามิโซะไอสัตว์เดี๋ยวก่อนนะโมโหแล้วนะอันนี้เขาเรียกว่านิกิวาอิโรเดี๋ยวไล่ไปทีละอย่างเลยนะความแป้งกรอบความไข่กุ้งข้างในเป็นเทมปุระอันนี้เป็นสูตรเฉพาะจากทางร้านคือไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแต่รู้ว่าอร่อยมากจานนี้ควรแดกประมาณ สองถึงสาม คนกินคนเดียวก็คือร้องไห้แน่แต่อันนี้คือเคล็ดลับของเขาแดกไม่ได้นะคะอันนี้คือจะแต่งมาว่าให้สวยงามมึงมันดีมากเมนูมันเยอะมากหิวอ่ะอย่าเพิ่งสั่งใจเย็นๆเดินเข้ามาสั่งอันนี้ก่อนนิกิวาอิโรนะคะ อร่อยมากแม่อียงกรอบๆเนี่ยเคล็ดลับนะคะเวลามาให้สั่งอย่างอื่นก่อนแต่ผู้ชายกลับค่อยสั่งอันนี้เพราะอันเนี้ยอิ่มเลยถ้ามากับผู้ชายควรสั่งแบบน่ารักน่ารักให้ดูแบบตอแหลหน่อยผู้ชายจะรู้ว่าเรามี taste ไม่มี taste ต้องดูอันนี้ว่าเราจะสั่งอูนิหรือเปล่าถ้ามาถึงเอาเป็นแบบไข่หวานค่ะแล้วก็เออหน้าปูอัดอะไรเงี้ยผู้ชายก็จะดูแบบอีนี่สิบบาทนึกออกปะแต่ถ้าสมมติเพื่อความเก๋ของเราต้องมีความเป็นอูนิเข้ามาอูนิคืออะไรมันคือไข่หอยเม่นนะคะเราจะดูแพงไม่แพงต้องอยู่ที่เมนูอาหารนะคะนี่ก็สอดใส่นิดนึงแล้วกันเพราะเป็นคนติดวาซาบิมาก ขออนุญาตใช้มือนะคะ อือหือ มีบางคนที่ไม่ชอบกินอูนิมีความรู้สึกคาวใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่คาวแฮชแท็กข้นคลักแบบกลืนได้นึกออกไหมบางอย่างข้นคลักแต่ต้องคายทิ้งแต่อันนี้เป็นข้นคลักแบบกลืนได้อูนิที่นี่คือดาวมากอีดอกไม่คาวอ่ะมึงอันนี้คือดีมากโมโหอยากตบหน้าคนทำมากขออีกหน่อยแล้วกัน ดีต่อไปอันนี้คือปลาไหลญี่ปุ่นนะคะเป็นปลาไหลญี่ปุ่นเอาจริงส่วนตัวเป็นคนที่ไม่อินกับปลาไหลญี่ปุ่นเลยเพราะมีความรู้สึกว่าอ่ะอันนี้มันต้องมีคนเป็นแบบกูแหละถ้าพูดถึงปลาไหลมันก็คือต้มเป็ดปลาไหลอะนึกออกปะมันในภาพเราในหัวแบบมันจะหลุดจากตรงนั้นไม่ได้เดี๋ยวลองกินว่าปลาไหลญี่ปุ่น รสชาติเป็นยังไงเอาจริงๆไม่เคยกินจริงๆนะ ลืมปลาไหลไปเลยอะแต่มันกลิ่นว่าปลาไหลหรือจริงๆเป็นปลาช่อนแต่ว่าแอบว่าเป็นปลาไหลหรือว่าไงปลาไหลญี่ปุ่นย่างซีอิ๊วมึงอันนี้ดีแต่อันนี้เป็นเนื้ออันเนื้อเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเนื้อให้ทีมงานแล้วกันเพราะว่าปกติเราไม่กินเนื้อ เอ เอ็ม ตอแหลไม่กินเนื้อแล้วสั่งมาทำไมเอาจริงๆนั่งโต๊ะอาหารขนาดนี้ยังไม่รู้ว่ารีวิวจริงๆหรอแต่วันนี้เป็นรีวิวแบบความจริงว่ามันเป็นยังไงปกติไม่กินเนื้อแต่อันนี้เป็นเนื้อวากิว เอ ไฟ เดี๋ยวให้ทีมงานชิมอันนี้คือ ซูชิรวมมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดกูเนี่ยคือเจ้าแม่ซูชิจำกูไว้นะเวลาไปร้านไหนก็แล้วแต่ที่มีฟัวกราลองกินก่อนเลยถ้ารู้สึกว่าเละยุ่ยเหมือนหีคนแก่อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าลุกออกเลยเพราะอันนี้มันมันจะต้องมีความเกรียมนิดนึงแล้วมีความนุ่มข้างในเดี๋ยวลองดูว่าร้านนี้อยู่ได้หรือควรพอแค่นี้อ่ะเดี๋ยวลองดู อืมอันนี้ดีมากฟัวกราไม่คาวตัวนี้คือต้องกิน อันนี้เป็นกุ้งโบตันกับฟัวกราเหมือนเดิมเป็น on top อร่อยเลย อร่อยแบบอร่อยเลยดีมากแม่ ทำรายการอาหารรอดไหมอร่อยก็บอกอร่อยอีน่ะแดกไม่ได้คือแดกไม่ได้ทั้งโต๊ะนี้สิ่งที่แดกไม่ได้เลยและไม่ควรขายเลยก็คือดอกไม้นี่อะไรเนี่ยลูกตายแล้วตายแล้วแม่ ว้าย อ่ะกินทีละอย่างแล้วกันนะ ข้อดีของร้านนี้ที่ทำไมต้องมาแดกหนึ่งเชฟดูเรียนมาเพราะว่าข้อจำกัดของการทำข้าวปั้นซูชิอะไรก็แล้วแต่เนี่ยข้าวควรแค่นี้ปลาควรใหญ่เพราะมันจะมีความรู้สึกว่าข้าวปั้นถ้าแบบอุ้ยอีดอกร้านนี้แบบข้าวน้อยมากเลยอะ ผักกะเพราตรงนี้ทุกอย่างคือแบบมันตรงตามไอ้นี่เขาอะข้าวนี้ปลายาวอันนี้คือได้อันนี้คือแบบเลิศเซตดีควรกินกับเพื่อนสาวที่หิวโหยกันมาทั้งวี่ทั้งวันแล้วไม่ควรกินกับผู้ชายถ้ากินกับผู้ชายผู้ชายจะรู้ว่าอีนี่ไม่ได้แดกข้าวมาแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้ามากับผู้ชายควรเป็นอันนี้ความน่ารักของอูนิเออฉันกินแบบซาซิมิ lobster ค่ะอะไรนึกออกปะมันจะดูความตอแหลขึ้นมาอีกหนึ่งทีเพราะฉะนั้นมาผู้ชายควรสั่งเซตนี้เพราะเซตนี้มันเก้าร้อยกว่าบาทเองอันนี้คือแถมเหรอเนี่ย อ่าอันนี้คือเซตนี้คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีตัวนี้ด้วยตัวนี้คือมาจากหัวของตัวนี้นี่เซตนี้คุ้มอันนี้คือเป็นซาซิมิที่เด้งดึงดังอันนี้คือ love มาก ดีอันนี้คือต้มยำแซลมอนอันนี้คือดาวนะกูบอกเลยต้องแดกเลยอันนี้ร้านอื่นไม่มีเพราะว่าร้านนี้เขาทำเองรายการอาหารอะเวลาเขารีวิวเขามีพูดว่าอิ่มไหมกูพูดได้ไหมอิ่มจังเลยไม่เอาแล้วอย่างนี้ได้ไหมอีดอกอร่อยอะ อิ่มมาก มึงไม่เข้าใจหรอกว่าซาซิมิอ่ะมันต้องกินกับชาเขียวเย็นๆมึงนึกออกปะแล้วร้านนี้มันเลิศตรงที่มีชาเขียวหลายแบรนด์มากมันก็ทำให้แบบการกินอาหารญี่ปุ่นของเรามันลื่นคอขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้คะแนนละกันอันเนี้ยให้สิบอยู่แล้วอันนี้หนึ่งก่อนเลยนะให้สิบอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งราคาถูกแล้วก็มากับซุปหัวกุ้งมาเลยอันนี้คือให้สิบอันนี้คือเกินสิบเพราะว่ามันเป็นเมนูที่เราชอบมากปลาไหลให้เจ็ดละกันเพราะไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบปลาไหลเมื่อกี้น้องแดกปลาไหลน้องบอกว่าอร่อยอันนี้ให้แปดแล้วกันไม่ใช่ไม่อร่อยนะอิ่มแดกไม่ไหวเนื้ออันนี้เขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวดูเอาแล้วกันอันนี้เนื้อก็ต้องสิบเพราะเขาบอกอร่อยมากอูนิสิบร้อยสิบร้อยไปเลยเหมือนหนึ่งพันอันนี้คือดาวมากอันนี้สำหรับคนชอบกินต้มยำก็คือให้สิบเพราะรสชาติแบบเข้มมึงทุกอย่างคือได้หมดอันนี้คือทุกอย่างคือคือคือได้หมดเลยกูแบบไม่ติดเหี้ยอะไรเลยเอาบอกเลยร้านเนี้ยอันนี้คือเข้ามาง่ายๆคือทุกอย่างก็แบบติดถนนชื่อร้านว่านิกิวาอินะคะนิกิวาอิดูปากกูนิกิวาอิเรียกเร็วก็นิกิวาอิอย่างนี้ไปเลยมันอยู่ตรงซอยบางเลนยี่สิบสองตรงมาแล้วมองซ้ายมือจะเห็นเป็นแบบร้านที่เป็นแบบซากุระนะคะอยู่นั่นร้านประเทศนนทบุรีของเรามีร้านอาหารญี่ปุ่นที่สามารถไปแบบเชิดใส่แห่งหนตำบลอื่นได้แล้วเพราะว่าเป็นร้านที่แบบวัตถุดิบดีดูผู้ดีนิดนึงแต่ราคาดอกราคาคือถูกแบบถูกเลยเพราะว่าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมึงเข้าใจปะราคาก็คือน่ารักมากหมดนี้ก็คือเป็นหลักพันแหละจะบอกว่าอู้หมดนี้ไม่กี่ร้อยไม่ได้เพราะว่ามันแบบเซ็ตใหญ่มากเขาจะมีราคาอยู่หน้าเพจมึงก็ไปตามดูแล้วกันตอนนี้มีทั้งหมดแปดสาขามึงใกล้ที่ไหนก็ไปแดกที่นั่นแปดสาขาก็คือเจ้าของเดียวนึกออกปะเขาขายแฟรนไชส์ด้วยถ้าอยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นแบบคนแดกแล้วไม่ด่าพ่อแม่เราตามหลังลองซื้อแฟรนไชส์เจ้านี้ดูกูเคยไปกินมาสาขาหนึ่งแล้วรู้สึกว่ารสชาติอันนั้นกับอันนี้คือมันเหมือนกันศึกษาข้อมูลแล้วทักมาในเพจขอซื้อแฟรนไชส์ทุกอย่างจบอย่าคิดเองอาหารญี่ปุ่นถ้าแม่ไม่ได้ชื่อเซเลอร์มูนนะคะหรือพ่อไม่ได้ชื่อโนบิตะอย่าดัดจริตที่คิดว่าจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเองเพราะทุกอย่างจะต้องมีคนแนะนำอันนี้เขาเป็นแฟรนไชส์ลงตังรอรับเงินทุกอย่างจบฝากด้วยนะคะมีแฟรนไชส์มีแปดสาขานิกิวาอิวัตถุดิบดีราคาไม่แพงแดกได้อร่อยไม่หงุดหงิดทุกอย่างจบตามนั้นถ้าจะมาก็มามีอันนี้ด้วยชาเขียวเย็น